สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ อันตูนไมค์ครับนะมันไม่ใช่ละครสั้นอะไรคืออันเนี้ยมันเป็นอันแรกเลย ที่มันเป็นไมค์ครับอ่ะ <coughs> ก็จะเป็นแอนิเมชันนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเลย
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
ลูกลูกลูกโอ้น้องน่ารักมากเล
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto,
ย ไอ้ฮ่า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 
passo bem solto.
ฉันเกลียดแก
Na festa do fim de semana.
อีบ้า ทุกคนออกเดินทาง ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ
De semana.
คลิปก็อาจจะจบเป็นเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับละครสั้นสปังกี้นะแล้วนี้ไม่ได้ละครสั้น Roblox นะทุกคน ละครสั้นสปังกี้นะ ก็กลับมาอยู่กับละครสั้นสปังกี้อีกแล้ว จะจากหายห่างไปนานเลยสำหรับละครสั้นสปังกี้ก็ ไม่ค่อยมีมีเวลานะก็ติดเรียน เพราะว่า ผมยังเป็นเด็กป สามอยู่เลยนะ คนก็ นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง พวกแกอีกแล้วเหรอ ฉันไม่ชอบพวกแก ไม่ ทุกคนวิ่งหนีเร็ววิ่งหนีจากอีบ้านนี่กัน ทุกคนพวกเราเกลียดชิกาใช่ใช่ใช่ โอ้ไม่ ไม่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  ก็ก็จะจบเป็นเพียงแค่นี้นะ มันก็จะคล้ายกับอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยว จบเป็นเพียงแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ ก็บ๊ายบาย